ฟังเสียงตบมือ
นะครับก็ กิจกรรมของเราก็ถือว่าผ่านไป อย่างเรียบร้อย นะครับตลอดระยะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะครับได้มอบความไว้วางใจนะครับให้กับ napanya นะครับในการดูแล น้องๆนะครับลูกๆนะครับของเรา นะครับก็อีกประมาณ1วันแล้วพวกเราก็จะสอบเข้าม.1 นะครับ ครูเชื่ออย่างสุดซึ้งนะครับว่าพวกเราจะทำมันได้ นะครับ ความเชื่อ ความเชื่อ แล้วอะไรต่อ ใครจำได้ที่ครูพูด ความเชื่อ นำไปสู่อะไร ยังไม่ใช่ ความเชื่อสร้างความศรัทธา ความศรัทธาจะเป็นแรงพลัง ให้พวกเรา นำความสำเร็จ มาสู่ชีวิต นะครับ ครูเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนมีความหวัง มีเป้าหมาย นะครับแล้วนักเรียนทำได้แน่นอน ขออย่างเดียว นะครับให้นักเรียนทำมันอย่างตั้งใจ นะครับแล้ววันนั้น มันจะเป็นวันที่ พวกเราได้ มีความสุขร่วมกัน ความรู้สึกลักษณะอย่างนี้นะครับครูนานมากนะครับที่ครูไม่เคยมีมาก่อน นะครับครั้งแรก ที่ครู น้ำตาไหลต่อหน้านักเรียนเนี่ยเมื่อครั้งที่ครูอยู่มอ.วิทยานุสรณ์นะครับแล้วลูกศิษย์ครูเนี่ยสอบได้ 100% นะครับแล้วครูจะรอวันนั้น วันที่เราจะมีความสุขร่วมกันอีกครั้งโอเคไหม นะครับก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะครับ ทุกคนด้วยนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับทำงานนะครับเพื่ออนาคตของเด็กๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ซึ้งจังเลยซึ้งจนน้ำตาเล็ด ลูกการมาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะมีระเบียบหรือไม่มีระเบียบอยู่ที่ใครคะ ตัวเองถ้าไม่มีขึ้นมาต้องเจอใคร นี่มันนางเอก นางเอกของค่ายครูขาหนูไม่สบายครูขาหนูหิวข้าวมาคนนี้ แต่ถ้าหนูทำผิดปุ๊บหนูต้องเจอใครเทศ ตบมือให้ครูทิพย์ด้วยค่ะ
สวัสดีอีกครั้ง วันนี้ไม่เข้มแล้วไม่เข้มแล้วเพราะว่าต้องการให้น้องมีระเบียบวินัยโอเคไหม กฎข้อที่หนึ่งคือ ครูเห็นความตั้งใจของน้องๆนะคะทุกคน จากที่ครูสัมผัสเราอยู่กันตั้ง7วันทุกคน วันแรกค่อยๆปรับปรุงตัวขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็เห็นความมุ่งมั่นของทุกคนครูเชื่อว่าทุกคน สอบได้นะคะทุกคนทำได้น้องต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง7วันที่เราพยายามกันมาพยายามปรับพฤติกรรมพยายามจะเรียนรู้สิ่งที่คุณครูเขาสอนพยายามที่จะทำตามกฎของครู พยายามที่จะ ช่วยเพื่อนช่วยกันเรียน ช่วยกันดูแล สิ่งที่ครูสัมผัสมาคือความมุ่งมั่นที่น้องๆมีนะคะครูไปอ่านจดหมายทุกฉบับที่น้องเขียนขึ้นมาให้คุณพ่อคุณแม่ครูเห็นเลยว่าทุกคนมีความพยายามมาก บางคนว่าหนูคิดถึงแม่จังเลยค่ะหนูจะพยายามนะคะหนูสบายดีคุณแม่ไม่ต้องห่วงหนู นี่คือคำพูดที่น้องๆเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงผมนะผมมีความตั้งใจผมจะสอบเข้าม.1 ให้ได้ ครูเห็นถึงความพยายามของน้องๆทุกคน จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าเราทำได้เชื่อไหมคะ เราทำได้ไหม ทำได้นะคะสู้ๆลูกโอเค ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม วันนี้ไม่ว้ากแล้ว หวานเป็นนางเอก นางเอก ขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยนะคะ ทีนี้ โอกาสนี้นะคะขอตัวแทนผู้ปกครองสักหนึ่งท่านนะคะกล่าวให้กำลังใจน้องๆก่อนที่จะไปสอบอีกหนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้ได้พักหนึ่งวันแล้วรุ่งเช้าน้องก็ต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองและมุ่งสู่เป้าหมายนะคะเรียนเชิญสักหนึ่งท่านค่ะใครก็ได้ค่ะ ผู้ปกครองหนึ่งคนนะคะ ค่ะตบมือค่ะลูก
ครับความสำเร็จของลูกก็คือความสำเร็จของพ่อแม่นะครับ ผมไพบูลย์ศักดานะครับ จากกีฬานิคม ผมเฝ้าติดตามดูของ โรงเรียนnapanyaschoolมาตลอด และก็เชื่อมั่นนะครับ และมั่นใจว่า 100% นะครับ นักเรียนที่เข้ามา การเรียนการสอนทางวิชาการ และก็ มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่napanyaschool ให้นะครับกับลูกไม่ว่าจะเป็นความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระเบียบนะครับ สำหรับผมแล้วสังเกตพฤติกรรมของลูกนะครับ ว่าลูกเรามีการพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ และก็ คงจะ เป็นตัวแทนนะครับ ขอบคุณนะครับทางคณะครูนะครับ อาจารย์ ของโรงเรียนnapanyaschoolนะครับ ไปเป็นอย่างสูง คิดว่าเราจะประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ พ่อแม่ทุกคนครับ สวัสดีครับ